อาจารย์ไปเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ได้ความคิดเนี่ยเข้ามาว่าให้ยกตัวอย่างเรื่องนี้ ยกตัวอย่างเรื่องนี้ซึ่ง เอ่อ ใครที่อยู่ในห้องจับเข่าเนี่ยก็คงจะเห็นนะคะว่าอาทิตย์ก่อนที่อาจารย์เนี่ยได้พูดเรื่องสามบัญชีว่าอาจารย์เนี่ยรวมมาเนี่ยเทลงมาเนี่ยเป็นบัญชีเดียว เพื่อที่จะเอาเงินของส่วนตัวของตัวเองเนี่ยมาทุ่มให้กับสถาบันมาช่วยเรื่องหยอดกระปุก เพราะไม่อย่างนั้นมันไม่พอ ก็มีคนทักเข้ามาหลังไมค์บอกว่าโอ้โหอาจารย์หนูฟังแล้วมันเสียวไส้เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยนะถ้าอาจารย์เกิดดังขึ้นมาก็จะมีการตรวจสอบ มันจะต้องรู้ที่มาที่ไปอะไรต่ออะไรพวกนี้ ซึ่งอาจารย์ก็ตอบเข้าไปในนั้น อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะพิมพ์ออกมาให้มันเป็นหลักฐานอะไรต่ออะไรพวกนี้ด้วย ส่งอันนั้นเข้าไปแล้วมีคนเนี่ยเขียนมาอีกว่าเรื่องของการจดทะเบียนสถาบันขณะนี้เรายังไม่ได้จดทะเบียนเนี่ยของสถาบันพาตัวใจกลับบ้าน ฉะนั้นการรับบริจาคเนี่ยอย่างนี้ของอาจารย์ในอนาคตจะต้องมีการตรวจสอบแล้วก็อาจจะต้องถูกเก็บภาษีย้อนหลัง ถูกเก็บภาษีย้อนหลัง ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่อาจารย์จะเอามาประสานกับเรื่องของเรื่องของนิทานเนี่ยสถาบันพาตัวใจกลับบ้านนะคะ นี่ก็เป็นนิทาน องค์กรพวกนี้เนี่ยเราเราไม่ได้เป็นองค์กรด้วยซ้ำตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่ากุขึ้นมา สมมุติขึ้นมา เพราะว่ามัน facilitate มันจะช่วยให้การทำอะไรต่ออะไรเนี่ยง่ายขึ้น เพราะว่าเรากำลังอยู่ในโลกนี้ซึ่งเป็นโลกสมมุติ โลกสมมุติน่ะเราจำเป็นที่จะต้องสมมุตินู่นสมมุตินี่ สมมุติว่านี่คืออาจารย์ศุภวรรณ สมมุตินั่นเนี่ย พระสีเขียวองค์นั้นน่ะเขาเรียกพระพุทธรูปนะสมมุติว่าอาคารนี้คือสถาบันพาตัวใจกลับบ้าน ซึ่งเราไม่ได้ไปจดทะเบียน แต่เรื่องของการจดทะเบียนเรื่องของกฎหมายพวกนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่ตกลงกันเนี่ยในระดับชาติว่าจะต้องมีการจดทะเบียน เพื่อที่จะทำให้การรับบริจาคการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันง่ายขึ้น คุณต้องพยายามเนี่ยแยกให้ออกว่าที่เราเรียกว่าสถาบันพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยมันเป็นภาษานิทาน เป็นภาษานิทาน ตัวสถาบันเนี่ยมันไม่มันมันไม่มีอะไรเข้าใจไหมมันไม่มีจิตวิญญาณอะไรทั้งสิ้น แต่เนี่ยเราสร้างเนี่ย character เนี่ยขึ้นมา แต่ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยองค์กรเหล่านี้เนี่ยในที่สุดแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยเราตั้งมันขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถทำประโยชน์ให้กับคนหมู่มากเนี่ยได้ คนหมู่มากเนี่ยได้ รวมทั้งเรื่องกฎหมายอะไรต่างๆแต่พวกนี้ซึ่งต้องการที่จะมาดูแลมนุษย์เนี่ยตั้งแต่ต้น แต่ไอ้เป้าหมายพวกนี้เนี่ยมันรวนไง ในกรณีเนี่ยนะของอาจารย์ เรื่องเกี่ยวกับการรับบริจาคเรื่องสถาบันอะไรเนี่ยพาตัวใจกลับบ้าน คือถึงแม้ คือสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเราทำออกไปอย่าง innocent ทำออกไปอย่าง innocent จากมนุษย์คนหนึ่งที่มีเจอรี่ในหัว ที่ต่อสู้กับเจอรี่ได้แล้วก็พยายามที่จะเป่าประกาศออกไปอะไรต่ออะไรพวกนี้ที่จะช่วยคนหมู่มากให้เข้าใจเรื่องนิพพานในส่วนตัวของเราเราทำออกไปอย่าง innocent แต่ในส่วนของ fake news ในส่วนของนิทานที่เขากุขึ้นมาสร้างขึ้นมามันจะต้องมีกฎมีเกณฑ์มีกฎมีเกณฑ์สมมุติว่าในอนาคตมีคนมาฟ้องอาจารย์ศุภวรรณเนี่ยว่ารับบริจาคเข้ามาแล้วก็ไม่ได้เสียภาษีเขาจะภาษีย้อนหลังอะไรต่ออะไรพวกนี้ สมมุตินะว่าเป็นเรื่องถึงขึ้นลงขึ้นศาลอะไรต่ออะไรพวกนี้องค์กรเหล่านั้นกฎเกณฑ์พวกนั้นเขาจำเป็นจะต้องทำไปตามกฎเกณฑ์ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะเข้าใจเนี่ยในส่วนความคิดความรู้สึกของเราเนี่ยได้ก็ใช่ไหมฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตศุภวรรณ กรีนจะต้องถูกกฎหมายลงโทษว่ารับบริจาคมาตัวอย่างมันก็ไม่ค่อยลงตัวเพราะเราไม่ได้ทุจริตกับการการการอันนั้นเนี่ยแต่เราอาจจะถูกปรักปรำว่าเราทุจริตนะเอาเงินของเขาเนี่ยมาใช้เนี่ยในเรื่องของส่วนตัวแต่จริงๆเราไม่ได้ทำแต่เราอาจจะถูกปรักปรำอาจจะถูกปรักปรำแล้วอาจจะถูกเรียกภาษีย้อนหลังอะไรแต่อะไรก็ว่าไปอ่ะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องสมมุติขึ้นมาเนี่ยทั้งนั้นแหละนะซึ่งถ้าสมมุติว่าถึงจุดนั้นแล้วกฎหมายก็ไม่เข้าใจเราสถาบันพาตัวใจกดกลับบ้านก็ไม่ได้เข้าใจคือไม่ได้รับรู้มันแค่เป็นตัวหนังสือกฎหมายที่เขาเนี่ยเขียนอะไรแต่อะไรขึ้นมาเขาไม่ได้รับรู้ในส่วนของชีวิตจิตใจในส่วนของข้างในแรงบันดาลใจไอ้ความที่ความเมตตากรุณาที่เราอยากจะทำเขาไม่ได้รับรู้ส่วนนั้นฉะนั้นเขาจะต้องเอาตามตัวบทกฎหมายเอาตามสิ่งที่หลักฐานของคนที่เขาอาจจะปาอุจจาระให้เรามากุเรื่องหลักฐานอะไรขึ้นมาเขาจะต้องเอาส่วนนี้เนี่ยในศาลผู้พิพากษาเขาก็ต้องเอาหลักฐานพวกนี้เนี่ยมารวมกันแล้วก็ตัดสินเราไปตามนั้นไปตามหลักฐานอันนั้นไปตามสิ่งที่คนเนี่ยนะเขาแกล้งเราซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคนในโลกนี้นะคะถูกกระบวนการยุติธรรมเนี่ยกระทำเนี่ยมากเหลือเกินมากเหลือเกินนิทานเหล่านี้ที่ควรที่จะมาช่วยมนุษย์กลับกลายเป็นสิ่งที่มาทำลายมนุษย์เหมือนกับจูเลียน อสซานจ์เนี่ย